ก็อีกอันหนึ่งในส่วนของอีกอันหนึ่งด้านความรู้ภาษาอังกฤษนะครับก็ส่วนใหญ่นะออกไม่ยากมากนะก็ออกเรื่องของโครงสร้างข้อสอบนะ structure vocabulary tense cloze test นะหรือ reading ต่างๆพวกเนี้ยนะครับ ก็สามารถไปดูได้นะครับในสื่อภาษาอังกฤษเนี่ยอันนี้ผมมีประมาณ2ขาแนะนำแล้วกันนะครับท่านใดที่จะต้องสอบนักการศุลกากรด้วยนะผมแนะนำให้อ่านภาษาอังกฤษแบบยากๆไปเลยนะครับเพราะว่าในส่วนของ ภาษาอังกฤษรอบหน้าเนี่ยผมมองว่ายังไงก็ต้องยากเพราะรอบก่อนมันค่อนข้างง่ายแต่ว่าผมมองแล้วว่าภาษาอังกฤษจะต้องกลับไปสู่ในจุดที่ยากเพราะภาษาอังกฤษมันเคยยากมาก่อนนะครับ อันนี้ผมเลยมองว่าในส่วนภาษาอังกฤษเนี่ยก็อ่านแบบ CU-TEP ได้เลยเพราะระดับภาษาอังกฤษในการสอบกรมศุลกากรก็ระดับ CU-TEP แต่ทางนิติกรหรือทางอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ยากเท่าผมมองว่าอาจจะเป็นเล่มขวามือก็ได้นี่ผมไม่รู้จักเขานะแต่ผมมองว่าเล่มนี้ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับก็มันปูพื้นฐานในระยะเวลาสั้นๆได้นะครับเล่มแรกที่ควรจะกลับมาเป็นการปูพื้นฐานเราที่สุดก็น่าจะเป็นเล่มนี้เนาะท่านใดสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ C1 อะไรเงี้ย Shopee B2S เนี่ยผมก็เห็นเล่มนี้มีราคา165 บาทหนังสือภาษาอังกฤษคือเราไปดูก่อนถ้าเราสามารถทำหนังสือเล่มนี้จบ ค่อยไปทำเล่มอื่นได้อันนี้ผมก็โอเคแต่ท่านใดที่สามารถที่จะแบบเฮ้ยอาจารย์ผมอยากเตรียมตัวแบบเพื่อในการสอบนักการศุลกากรอะไรก็ CU-TEP นะครับ